สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะ หรือแหม่มโปรสุดคุ้มแต่งเต็มนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมันก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นรุ่นแคป XLT ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ วันนี้มีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวตามแหม่มมาชมเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเครื่องยนต์จะอยู่ที่เครื่อง 2.2 นะคะ 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะ วันนี้แหม่มก็จะมารีวิวเป็นรถคันสีขาวคันเก่งของเราคันนี้นะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะยกมาทั้งโคมของตัว Raptor เลยนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่า ปกติแล้วตัวของ XLT นะคะจะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งเนาะแต่เราก็ยกมาเป็นตัวนี้ให้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะสำหรับตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสีแดงสีบรอนซ์เงินสีอะไรตัดได้นะคะ สำหรับลูกค้าแหม่มคันนี้เลือกเป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนด้านบนของเรานะคะแหม่มใส่เป็นสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ สีขาว two-tone สีเดียวกันกับสีตัวรถค่ะ ตัดด้วยสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ส่วนสกู๊ปของเรานะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมแหม่มนะคะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ มีให้เลือกหลายแบบหลายลายเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกติดได้เช่นกันค่ะ สำหรับด้านข้างของแหม่มนะคะแหม่มติดเป็นที่ครอบไฟ หน้าให้นะคะ มีอักษรเรนเจอร์สีแดงติดให้ด้วยนะคะครอบโคมไฟของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT ของเรานะคะ ตัวโคมไฟของเรานะคะ จะเป็นโคมไฟ โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะส่องสว่างตอนกลางคืนได้ชัดเจนมากด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างของแหม่มค่ะ คันนี้แหม่มใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ ปักหมุดด้วยหมุดสีเงินนะคะ ตัวหมุดของเราไม่ได้ปักเข้ากับสีตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้แหม่มติดเป็นหมุกหล่อให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ถึง 2 แบบเหมือนกันของแหม่มก็มีแบบเรียบ ที่ไม่มีหมุดตัวนี้ให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะไฮไลท์ของแหม่มเลยนะคะ ที่แหม่มอยากแนะนำตัวนี้นะคะ จะเป็นซีรีส์ยางของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางแมสซีดนะคะ MT ยางบิ๊กคอนของเรา 764 นะคะ ส่วนลายแม็กนะคะจะเป็นแม็ก ลายดอกไม้นะคะ ตามด้วยตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ สีเงินนะคะ เพื่อให้ดูเข้ากันมากขึ้นนะคะสำหรับยางนะคะแหม่มก็มีให้เลือกไม่ต่ำกว่า 10-20 ลายนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกแม็กลายของเราได้ ตัวนี้แหม่มใส่เป็นแม็กขอบ 16 ให้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าเป็นรุ่น XLT ของเรานะคะ ตัวโคมตรงนี้นะคะจะเป็นสี โครเมียมนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการใส่ครอบแหม่มก็ติดตั้งให้ได้ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าแหม่มอยากได้เป็นสีเงินเนาะ สวยงามมากนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT ของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ เรียกว่าไฟตรงกระจกให้นะคะ รุ่นนี้ก็มีมาแล้วนะคะ ส่วนครอบมือจับค่ะแหม่มใส่เป็นครอบมือจับเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ กันศาสตร์ค่ะ เป็นกันศาสตร์4ชิ้นนะคะแหม่มติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดเป็นขนาด 60-40 นะคะสำหรับขนาดฟิล์มลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ ว่าจะติดเป็นขนาดไหนยี่ห้อไหนนะคะแหม่มก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ เป็นลายสาดโคนนะคะ เท่ๆอีกลายหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับลายสาดโคนของแหม่มมีไม่ต่ำกว่า 50 ลายให้ลูกค้าเลือกติดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ออกแบบได้เหมือนกันค่ะ มาด้วยที่ข้อฝาถังนะคะออกแบบมาทรงเท่ๆนะคะ ตัดด้วยอักษรเรนเจอร์สีแดงค่ะคุณลูกค้า ส่วนด้านบนของเรานะคะแหม่มติดเป็น roll bar เหล็กรุ่น Outlander ให้นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมด้วยด้านหลังของเรานะคะแหม่มติดเป็นที่ครอบไฟท้ายให้นะคะ ตัวนี้นะคะในขณะ เป็นตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกขึ้นด้วยนะคะ เวลาติดนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะเป็นกันชนท้าย Outlander ให้ด้วยนะคะ พร้อมห่วงลากจูน2ห่วงนะคะ ส่วนด้านหลังของเราค่ะแหม่มใส่เป็นเบ้ามือจับนะคะ เป็นเบ้ากันรอยให้พร้อมปลายดาบนะคะ สวยงามมากนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะแหม่มใส่เป็น liner ของ Ford ให้นะคะตัวนี้นะคะสำหรับการบรรทุกของรถยนต์ Ford ของเราเช่นเคยค่ะ 1.3 ตันนะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะที่เราจะใช้บรรทุกกันนะคะ สำหรับแหม่มนะคะฝากแคมเปญดีๆอีก